โอ้ อันที่น้องเพิ่นตบทะเบียนรถนี่แม่นบ่
อ่า เออ ๆ นี่แหละ ออกอยู่เรื่อย มันหัก บาดสิเอามันผัดผิดจังหวะกัน
ค่ะ มันเป็นจั่งใด
ยามมื้อมันออกผัดบ่ได้ซื้อนำ
มันออกดุแม่นบ่คันนี้
ออกดุอยู่
มื้อนี้น้องเพิ่นตบทะเบียนคันนี้
บ่ล่างก็บน
ทะเบียนหยังคะคุณตา
สี่แปดหนึ่งหก
สี่แปดหนึ่งหกเพิ่นเพิ่นบอกว่าจั่งใด
เออ เพิ่นก็ไปตบมาแหล้วมาแบบตาตานี่นี่นี่หลังเทื่อ <laughs> ตบทะเบียนรถ
<laughs> ออกบ่เพิ่นว่า
ออกออกออกเพิ่นก็ว่าติ
ออกออกออกว่าติ
เออ เออ
โอ้ใหญ่เป็นบ่าวแล้วเด้พี่น้องนะคะ
ก็จะ เพิ่นก็
แต่ว่าเพิ่นก็เคยให้โชคอยู่แล้วแม่นบ่น้องเบค่อน
ตบอยู่เรื่อยแหละ เออเพิ่นให้โชคอยู่เรื่อยแหล้วนี่
ค่ะงวดที่แล้วหักถืกบ่
จังว่า ถูก
อ้าวถืกตัวใดงวดที่แล้ว
ถูกมันถูกโตกลับเพิ่นหยิบลอตเตอรี่ให้ใบหนึ่งเป็น เป็นหกสาม
งวดที่แล้วน่ะนะ
เออ มันมันพอออกสามหกนะงวด
โอ้งวดก่อน
คนงวดก่อน
จ้ะ
ที่มันออกหกสามเพิ่นผันมาหยิบหกสามให้อีกโอ้ยเลขโตเก่ายายก็เลย
ค่ะ
เอาใบเดียวไว้
อ่า ค่ะ
บัดมันออกมาเป็นแม่นสามหก
เสียดายบ่บัดติ
จังว่าพากันเสียดายโว้
<laughs>
ยว่าโตเก่าก่อนวะ
แต่ว่างวดนี้เนาะตาเนาะ
เออ อันนี้
เพิ่นก็ย่างไปตบทะเบียนรถคือเก่า
เออหามันก็บ่ขึ้นก็ลงหาลางเทื่อก็พลิกเป็นกลับเป็นนั่นบักก่อน
ค่ะ
รู้สึกว่ามันมีแววให้โชคอยู่หมอนี่เด็กน้อยคน
เคยถืกจักงวดก็พอ
ว่าเคยถูกสองสามงวดแหล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่ท้องคามานอยู่ก็
อื ม
แม่มันถูกดุแท้
ค่ะ
ถูกเลข
แสดงว่าตอนที่ท้องนี่ แม่ก็ไปจับ เอ่อ เสี่ยงโชคลาภก็ถูก
เสี่ยงโชค ลอตเตอรี่ก็
ค่ะ
สามโตสามโตหน้าหลังก็เคยถูกอยู่เรื่อย
ค่ะ อืม ค่ะงวด
ได้คลอดออกมามันก็ผัดเว้าเป็นเว้าเก่งเนาะ
ฉลาด
ฉลาดเว้า
เป็นเด็กฉลาด
เออนับเลขนี่รู้จักตั้งแต่เว้าเป็นนับเลข
อืม แต่ว่าเบิ่งเพิ่นก็เป็นคนฉลาดว่องไวเนาะ
เออ มัน
นะคะ
มีฉลาดอยู่
ให้โชคตั้งแต่อยู่ในท้อง
เว้าเก่ง เออ
บัดออกมาก็ยังมาอั่นหยิบลอตเตอรี่ให้มีโชคอีก
หยิบลอตเตอรี่มีอยู่เรื่อยหั้นแหละ มันหักบ่มีเงินซื้อ
บัดนี้ พ่อคือได้ยินเคยว่าอีหยังก็บางเทื่อเพิ่นก็ฮ้องออกมาเด้เนาะเว้าเองเนาะ
<laughs> เออ
เว้าก็มีเด้เนาะ
เว้ามาเป็นโตก็มีหาลางเทื่อ
ค่ะ แต่ว่างวดล่าสุดพี่น้องก็คือเพิ่นไปตบทะเบียนรถเนาะ
อืม
ตาเนาะ
ตบทะเบียน
ย้ำตัวเลขนะตา
ทะเบียนตัวนี้ก็สี่แปดหนึ่งหก
สี่ อิหยังก็สี่แปดหนึ่งหกเนาะ
เออสี่แปดหนึ่งหก
โอ้ขับรถก็เป็นบ่บัดนี้คันใดลูกคันนี้บ่สิออก
ตอนนี้
ค่ะ เฮ้อคันใดลูก
นี่
โอ้ใส่ลงมาพี่โอ้ยลงได้บ่บาดนี้
ลูกไก่
โอ้ยลงได้ว่าซั่น กอดเจ๊ตังไว้ ดึบอ่ะ พี่น้อง
ตอนนี้
ขั้นไหนลูก
นี่
ใส่
นี่
สี่สี่มองใดนี่ นี่บ่ นี่บ่ ขั้นไหนลูก
ก็ต่อ
ฮะ
ก็ต่อ
ตัวใดสี่ไม้ก็ดูสี่ไม้สี่ไม้ เอาตบตบตบดังๆดูออกบ่ สิออกตัวใด ฮะออกตัวใดลูกตีแห้งๆเลยคันสิออก
เย้
ออกแท้บ่
โอเค
โอ้ <laughs> คือเบาเป็นเนาะมานี่ ไปบอกไปบอกตาเนี่ยมันจะออกตัวใด ไปเร็ว ไปบอกอีตาเบิ่ง ไปเร็วไปเร็วไปบอกไปดูเอิ้นตามาเบิ่งดูมันจะออกคันใด
โอเค
ฮะ
บอก
โอเค
ใส่สิออกคันใดบอกตาดู
ใส่ ใส่บอกเลขให้เพิ่นแม่
ไปดึงตาไปเบิ่ง ดึงตาไปเบิ่งดูคันใด
ใส่เลขอยู่ใส่
ไปไปดึงตา
เลข
ดึงตาไปเบิ่งคันใด บอกตาไป ออกบ่ บ่ อะ
ออกอีหลีบอกครับ
ออกอีหลี
ออกอีหลีบอกเมื่อกี้ได้ยิน
เอานี่รางวัลนี่ นี่รางวัลนี่
เพิ่นว่าออกอีหลีบ่เพิ่นถาม นะลูก ออกอีหลีบ่ ใหญ่เป็นบ่าวแล้วเนาะตา
ใหญ่ไว้
เว้าเก่งเว้าเก่ง
ไปไปบอกเลขให้เพิ่น บอกเลขให้เพิ่นเพิ่นจะให้รางวัลเด่น
ตัวใดตัวใด เพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าอันนั้นอยู่บ่ตาเพิ่นเว้าเคยเว้าเป็นเลขบ่ ฮะ
หา
มีแต่มันนับนี่แหละ
นับบ่
เออนับมาแล้วเธอก็
ตัว
อ๋อ
นับวันทูที่ไปจังซั่นนะ
นี้
บ่
หนึ่งสองสาม
อ่า
ผัด ฮอด
เขียน
แปดเก้าสิบไปพูดแล้วพูด้
โอ
มันกำลังเว้าเป็น
กำลังหัดเว้าเนาะ อ่ะ
เอาเฉพาะสามตัวท้ายเนาะพอเนาะ
ไอ้ก็เอาบทละสี่ตัวแล้วเนาะ
แปด
เอาสี่ตัวตัวให้เขาจับหมุนเอาเนาะ
สี่แปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่งหกเลยหนึ่ง
เออ สามตัวเธอมันออกทางไหนเฮ็ดจังใด แม่นบอเบคอน เบคอนรู้เรื่องเด้อสิบอก
ก็หยิบลอตเตอรี่ให้งวดนั้น
ฮะ
หยิบหกสามเลขตัวเก่ามันดันออกมาสามหกก็จังหวะโอ้ยบัดไป
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป ยกนิ้วก่อนยกนิ้วยกนิ้วโป้เร็วๆหนึ่งสองสาม นี่ <laughs> คือเท่แท้ว่า <laughs> เนาะ ออกแท้บ่ ออกแท้บ่เลขนะ
โอเค
ออกแก่
แน่นอนบ่ แน่นอน เบ้าก็ดูแปดสี่หกหนึ่งแม่บักหลาเคาะบังหันแปด
แปด
สี่
สิบ
สี่
เดียว
หก หก
สี่สี่แปดหกหนึ่ง
หกหนึ่ง เว้าหกบสัตพี่น้องยังบสัต
มองหกยังบ่
แปดสี่หกหนึ่ง
สี่แปดหกหนึ่ง
ตัวใดแต่
รู้รถไงสี่แปดหกหนึ่งโอ้ย
สี่แปดหก
โอ้เจ็ด
สี่แปดหนึ่ง
หนึ่ง
ตังค์
สี่แปดหนึ่งหก
เนี่ยสี่แปดหนึ่งหกแมันบอกโอ้ผมเขียนผิด
หนึ่งหก
เขียนหนาไหม
สี่แปดหกหนึ่ง
แอดมินก็เขียนผิดพี่น้องเอ้ยเอาเอาสมุดเล่มนี้เขียน นอเบคอนเนาะมันสิถึงอยู่ว่าแบบนี้เขียนผิด
น้องเบค่อนชี้บอกแล้ว
ฮะ ไปไปไปซีไหมเอาไปไปเอาเขียนเพิ่นจะให้น้องซี
อืมอยากเบิ่งขนาด
เพิ่นก็อยากเห็นเพิ่นเนาะอ่าแม่นบ่เบคอน
เนี่ยอย่าไปบิดอีหยังเพิ่นเด้อ
<laughs> เขาเป็นหยังเคาะทะเบียนรถแล้วนะคะ เอฟ ซี น้องบอกว่าออกหรือไม่ออกหันมาก่อน ออกบ่ออกหรือบ่ออก
ยายบอกมาแก้คำฝันให้เพิ่นฟังแน่นั่น
ออกหรือบ่ออก ออกหรือบ่ออก
มาแม่คุณยาย
ออกบ่
ไอ้เบน
ออกบ่เพิ่นฝันบ่ตา
เพิ่นฝันมือสิเลือกตั้งนั่นนะ
ฮะ เอ้าฝันว่าจังไดบาดนี้มาแก้แม่
มามาเว้าคำฝันฝันเพิ่นฟังแน่
เอาก็เว้าให้ฟังซื่อเนาะเนาะเบคอนเนาะแม่นบ่ลูก
กันกัน
ฮะ อันใดอันใดมันไผน่ะใช่โอ้กล้องกล้องหลายบ่
กัน ลงไป
ความฝันเลย
กล้องหลายอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
ไผได้ยินก็ไปตีเอา
ถ่ายรูปบ่
แล้วแต่ไผสิตีถูก
ไปอยู่
พี่มาถ่ายทางผีมาถ่ายทางผีน้ำเจ
ตีบ่ถูกแหละ
ครับ
ตัง
เราความฝันให้ฟังเนาะพ่อเนาะ
มาพี่มาพี่
ความฝันย้ายเพิ่น
เออเอาถ่ายรูปยกนิ้วหนึ่งสองสาม
เล่าให้ฟังแต่กลางคืนเพิ่นตื่นนอนพุ่น
อุ้มบุษนะได้ได้อันนี้ <laughs> อุ้มบุษนะ
อุ้ยฮ้อน
โอ้ยขาจะได้อันนี้ฮะ
เหงื่อซึมเลย
ฝนจะตกบ่ครับ
เอาฝนเอาเฮ็ด
ออกไปสิเบิ่งก็ดูฮะฮะตัวใดตัวใดตัวใดออก
ครับ
เออเพิ่นสนใจเลขแล้วบาดนี้
ตัวใดเบคอน ฮะตัวใดสี่ให้เจ๊ตังเบิ่งก็ดู
เอาสิ
สี่เบิ่งก็ดู
มันจะออกตัวใด
ออกตัวใดลูกสี่ตัวใดนั่นน่ะออกบ่นั่น
ออก
ใส่
โอเค
ฮะออกตัวนี้บ่
โอคุณ
อืม
ตัวใดตัวใด
นั่นเห็นบ่สี่สี่คุณตาเบิ่งแน่เร็ว ตัวใด
นี่
ฮะ
ตัวนี้
นี่
โอ้หนึ่ง
หนึ่งหกอืมหนึ่งหกครับมันสี่แล้วหนึ่งหกเมื่อกี้
อ่ะ
นี่
ตัวใดลูก
นี่
ออกบ่ลูก
โอ้
อ๋อ
อ่ะสี่ไหมสี่ไหม
นี่
โอ้เบคอนออกคือบ่ออก
นี่ให้มันครบสามโตเลย
ออกคือบ่ออก
เพิ่นสี่เพิ่นสี่เมื่อกี้หนึ่งหกครับ เพิ่นมักหนึ่งหก
สามตัวก็ตัดให้เพิ่นแหน่แปดหนึ่งหกแปดสี่หนึ่งนั่น
กายเพิ่นน่ะตัดเอาครับเพราะว่ามันเสียมันสิเต็มหน้ากระดาษ
บ่ตัดให้ โอ้ปะยามันเต็ม <laughs>
ตัดเอาน้ำที่เลข
ครับกับพิจารณาเอาเนาะตาเนาะ
ทะเบียนรถ มัน มันสิเรียงเป๊ะรถกับบ่มีแหละกับบ่
เออให้
เอาสี่ชัดๆก็หน้าโตไดอยู่นี่จะได้วงกลม
นี่
ฮะ
ตัวใดลูก
นี่
ออกคือบ่ออก
โอ้
ออกแท้บ่
โอ้แสดงว่า
โอ้ลูกพอ
ออกเบิดตัวเนี่ย
ตัวนี้บ่ฮะ ออกหรือบ่ออก เอาสี่ไหมสี่ไหมตัวใดสี่ไหม
ชี้ให้เพิ่นชัดๆจอน ชี้ให้เพิ่นชัดๆ
สรุปนะคะ ตัวเลขของ น้องเบค่อนนะคะ เอฟ ซี เพิ่นไปตบทะเบียนรถคันนั่นล่ะ
เอาซื้อไป เอาซื้อไปเลยเอา ซื้อเอาครับซื้อไปเลยหารถเพิ่นเด้อ
<laughs> ใส่ลูกใส่ โอ้ <laughs> อ่าคันนี้พร้อมบ่
อ่ะเห็นบ่ไปนั่งมาเลย
เอากันนั่งคันนี้
อ่า เอาสู้กันมื้อน่ะ นะหันหันหันให้ เอฟ ซี เบิ่ง เดี๋ยวเด้อหันจังซี่เด้อ หันจังซี่ อ่ะตัวนี้แหละของน้องเบคอนจังซี่เด้อ
อันบุญธรรมอย่าออกว่าเจ้าอยู่หันละมันอยู่แต่เด็กหน่อยมันสิผิดกฎนะ ต้องมาทายผู้ใหญ่นำ
ครับ
ฮะตัวใดลูก
ไปไหน อาซี่
ตัวใดตัวใด ตัวนี้บ่ ตัวนี้ออกแท้บ่ลูก ออกแท้บ่
โอเค
ฮะ ออกแท้ว่าซั่น
ออกแท้
อ่ะทะเบียน
แปดหนึ่งหกสี่แปดหนึ่งหก
เอาแต่ว่าคันนี้ก็มีเด้คันที่เล่านั่งนี่ มีสี่แปดพร้อมเด้ เนาะ อ่ะโอเค ขอบคุณครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อนครับ
สวัสดีครับหน่อย
เดี๋ยว เอฟ ซี จะซื้อขนมมาฝาก
เอ๊ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
น้องเบคอน น้องเบคอนสวัสดีครับก่อน เพิ่นเพิ่นจะเข็นหนาเพิ่นจะเข็นหนาเพิ่นต้องอ่านนะ
ขอบคุณครับ
แต่เห็นเป็นไปสี่บอก
อืม
เป็นทะเบียนรถ สี่แปดหนึ่งหก
แปด หนึ่งหก
นะครับ
เมื่อกี้เพิ่นย่างไปตบทะเบียนรถคันนี้เนาะ
ครับเพิ่นก็บอกว่ามันจะออกตัวนี้นะออกบอกเพิ่นก็บอกออกนะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ